การเคลื่อนที่ในแนวดิ่งอ่ะก็คือเหมือนปล่อยของตกลงมาโยนของขึ้นลงไปแต่ว่าคำว่าแนวดิ่งแปลว่าอะไร แปลว่ามันต้องขึ้นหรือลงตรงๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่แหละนี่คือการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงอย่างหนึ่ง โอเคนะ การเคลื่อนที่แนวเส้นตรงอย่างหนึ่งโอเค คราวนี้มาพี่พี่จะวาดรูปซึ่งรูปนี้จะสรุปเกือบทุกเคสแล้วนะโอเคนะเพราะฉะนั้นฟังไปเรื่อยๆนะฟังไปเรื่อยๆไม่เข้าใจถามโอเคนะ โอเคก็คือสรุปเลยเรายังจะใช้สี่สูตรหลักอยู่แล้วก็เรา เรื่องเวกเตอร์ก็ยังใช้อยู่โอเคนะห้ามลืมนะครับเรื่องเวกเตอร์สำคัญ โอเคนะสมมุติเรามีของก้อนหนึ่งกลมๆเนาะ เราโยนขึ้นไปในแนวดิ่งอ่าโยนขึ้นไปฟู ปึ๊บอืม โยนขึ้นไปถึงจุดตรงนี้แล้วกันโอเคถึงจุดจุดหนึ่ง อันนี้ยังไม่ถึงจุดสูงสุดนะโอเคนะ ถึงจุดจุดหนึ่ง เราจะรู้อะไรบ้างโอเคนะครับ ตึ๊ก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 โอเคการเคลื่อนที่การที่เราโยนขึ้นไปโอเคแปลว่าอะไรครับ แปลว่าทิศทางของความเร็วต้น คือทิศทางขึ้นโอเคนะ โอเค อ้าวแล้วสำคัญยังไงล่ะทิศทางของความเร็วต้น ทิศทางของความเร็วต้นเนี่ย มันจะเป็นกำเป็นตัวกำหนดเวกเตอร์ว่าเวกเตอร์ทิศทางไหนทิศทางบวกของการทำโจทย์ของเราโอเคไหมครับคือมันคือมันจะมีสองทิศทางอะขึ้นและลงใช่ปะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกำหนดว่าทิศไหนเป็นบวกทิศไหนเป็นลบเพื่อเอาไปคิดเลขต่อได้ถูกต้องโอเคนะซึ่งเทคนิคของพี่ก็คือ ให้ ทิศทางของความเร็วต้นเป็นบวกเสมอ อะไรก็แล้วแต่ที่ มีทิศทางตรงข้ามกับความเร็วต้นอันนั้นจะเป็นลบโอเคนะเพราะฉะนั้นความเร็วต้นขึ้นใช่ไหมอะไรที่ทิศทางลงก็จะเป็นลบ โอเคนะครับอืม โอเค โอเคคราวนี้พอขึ้นไปถึงจุดๆนี้แล้วสิ่งที่เราจะวัดต่อได้ก็คืออะไรครับ อ่าพี่ให้จุดนี้เป็นจุดที่หนึ่งแล้วกันนะโอเค จุดที่หนึ่งความสูงเท่านี้ตึ๊ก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 โอเคนะสิ่งที่เราวัดจะจะวัดต่อไปได้ก็คือการกระจัดเพราะฉะนั้นเราจะขึ้นไปได้การกระจัด ที่หนึ่งโอเคนะ ซึ่งการกระจัดที่หนึ่งเป็นลบเป็นบวกเป็นบวกเนาะโอเคพี่พูดถึงการกระจัดนะไม่ใช่ระยะทางเพราะฉะนั้นจะวัดจากจุดเริ่มต้นไปจุดที่เราคิด โอเคนะครับ โอเค พอขึ้นไปเรื่อยๆน้องๆคิดว่า ความเร็วจะเป็นยังไงขึ้นไปถึงจุดจุดหนึ่งความเร็วจะเป็นไงจากความเร็ว u ความเร็วจะเท่าเดิมไหม
ไม่ครับช้าลง
ช้าลงถูกต้องเพราะฉะนั้นไปถึงจุดจุดหนึ่งความเร็วก็จะเปลี่ยนเป็น วี หนึ่งโอเคนะพี่พี่เขียนเป็นสีเดิมแล้วกัน วี หนึ่ง โอเคนะ โอเคพอถึงจุดนี้ก็จะเป็นความเร็วก็เปลี่ยนไปพี่ก็ให้เป็น วี หนึ่ง เนาะโอเค โอเคเรามี U S V แล้วใช่ไหมมันมีกี่ตัวนะทั้งหมด มันมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ตัวละครกี่ตัวนะ U S V ขาดอะไร ขาด T ใช่ไหม T T ไม่ซีเรียส โอเคนะ T ก็คือเริ่ม เริ่มนับตั้งแต่เริ่มปล่อยก็คือ T หนึ่ง โอเคนะ แล้วขาดอะไรอีกครับ มีตัวอะไรอีก
ความเร่งครับ
ความเร่ง โอเค การเคลื่อนที่ในแนวดิ่งมีความเร่งไหม มีไหม
ความเร่งเริ่มจากแรงแรงโน้มถ่วงโลกอะครับ
เออถูกต้องก็คือ เห็นไหมก็เมื่อกี้บอกพี่ว่าความเร็วมันไม่เท่าเดิม ความเร็วมันไม่เท่าเดิม มันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง มันแสดงว่ามันต้องมีความเร่ง โอเคไหมเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นความเร่ง A เนี่ยของเราเนี่ยมันเท่ากับค่าเขาเรียกว่าค่า ความเร่งจากแรงโน้มถ่วงของโลก มันเท่ากับ เก้าจุดแปดหนึ่ง เมตร per second square แต่ทำโจทย์เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะให้แค่มันเราเราสามารถใช้ค่า สิบ เมตร per second square ได้เลย โอเคไหม แต่นะครับข้อนี้นะครับ แต่รูปนี้นะครับ ความเร่งมีทิศขึ้นหรือทิศลง
ขึ้นครับ
อืม โอเคนะ อ่ะคำถามคือความเร็วเนี่ยจาก u เป็น วี หนึ่ง เนี่ย มันเร็วขึ้นหรือช้าลง
ผมว่าลงครับ
ใช่ มันลงเพราะว่าอะไร เพราะว่ามัน เพราะว่าเราโยนเราโยนของขึ้นใช่ไหม ของมันจะช้าลงใช่ไหม แปลว่าอะไร แปลว่ามันเกิดความหน่วง เกิดความหน่วงแปลว่าอะไร ทิศทางของความเร่งนั้นน่ะ มันชี้เข้าสู่พื้นโลกเสมอ เพราะฉะนั้น ทิศทางของความเร่งนั้นจะลงเสมอ โอเคนะ จะลงสู่พื้นโลกเสมอ เพราะฉะนั้นไม่แปลกหรอกเวลาเราโยนของขึ้นไปข้างบนแล้วความเร็วมันจะน้อยลง โอเคนะ เพราะความเร่งมันดูดกลับมาที่โลก ความเร่งจะเป็นลบนะ โอเคนะ เพราะว่าอะไร นี่เห็นไหม ความเร่งเป็นลบ เพราะว่ามันชี้ลง มันตรงข้ามกับอยู่ โอเคไหม โอเค โอเค คราวนี้เราครบแล้ว จุดที่หนึ่ง ครบห้าตัวแล้ว อ่า คราวนี้จุดที่สอง โอเค จุดที่สองก็คือ ขึ้นไป ถึงจุดสูงสุด อืม
วัตถุความเร็วเป็นศูนย์
อ่า โอเค จุดสูงสุดพี่ให้เป็นจุดที่สอง โอเคนะ จุดที่สองเนี่ย มันมี characteristic เนี่ยก็คือความเร็วที่จุดนั้นอ่ะจะเป็นศูนย์ ก็คือวัตถุมันลอยอยู่นิ่งๆเลย พอถึงจุดสูงสุด โอเคนะ โอเค การกระจัดก็วัดจากตรงนี้ขึ้นมา เป็น เอส สอง โอเคนะ อืม จุดสูงสุดก็อยู่ตรงนี้ อ่า เพราะฉะนั้นเวลาเขาบอกโยนคิด เอ่อ โยนไปถึงจุดสูงสุดแล้วให้เราคิด คิด คิดเนี่ย เราจะได้หนึ่งตัวแน่ๆ คือความเร็วปลายคือศูนย์ที่จุดสูงสุด โอเคไหม อืม ที สอง ก็แล้วแต่ก็จับเวลานะ A ก็เหมือนเดิม ชี้ลงเหมือนเดิม โอเคนะ U ก็ตัวเดิม เพราะฉะนั้นเราครบแล้วที่จุดที่สองโอเคเนาะ มา แล้วมันพอมันถึงจุดสูงสุดมันจะเกิดอะไรขึ้น
ก็ตกไงครับ
มันก็ตกลงมาครับ อืม ถูกต้อง เพราะฉะนั้นมันก็จะตกลงมา โอเคนะ อืม พี่ให้พี่ให้มันตกลงมาเท่านี้ก่อน ให้ตกลงมาที่จุดที่หนึ่งก่อน ให้ให้ตกลงมาที่ความความสูงเท่าจุดที่หนึ่ง พี่เขียนโค้งๆอย่างเงี้ย แต่เวลาข้อสอบจริงก็คือมันขึ้นลงแบบนี้นะ มันขึ้นแล้วมันก็ลงในเส้นเดียวกันเป็นเส้นตรงแบบนี้นะ แต่พี่เขียนโค้งๆแบบนี้เพื่อให้มันให้มันอ่านให้มันชัดเจนนะ อืม โอเคนะ โอเค เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นจุดที่จุดที่สามแล้วกันนะ จุดที่สามโอเคนะ จุดที่สามตรงนี้ อ่า โอเคนะครับ จุดที่สามก็คือ วี สาม โอเคนะ อืม วี สาม เนี่ย ทิศไง ทิศเป็นไง ทิศขึ้นหรือทิศลง ทิศลงนะครับ วี สาม ทิศลง โอเคนะครับ แต่ V จุดที่สามเนี่ย มันเป็นระดับเดียวจุดที่หนึ่ง จำไว้เวลาของเอ่อขึ้นไปแล้วตกมาถึงผ่านจุดจุดเดียวกัน ขนาดของความเร็วจะเท่ากัน แปลว่าอะไรครับ แปลว่าขนาดของความเร็วที่สามนั้นน่ะจะเท่ากับขนาดของความเร็วหนึ่งโอเคครับ เพราะว่ามันความสูงเท่ากัน ขนาดของความเร็วหรืออัตราเร็วเท่ากัน แต่ทำไมความเร็วมันไม่เท่ากัน เพราะว่าอะไร จริงๆเวลาไปแทนเนี่ย วี สาม เนี่ยจะต้องติดลบ เพราะว่ามันชี้ลง วี หนึ่ง มันชี้ขึ้นมันต้องเป็นบวก แต่ถ้าไม่มองเครื่องหมายแล้วขนาดมันจะเท่ากัน โอเคครับ เพราะฉะนั้นเวลาวัตถุตกมาที่ที่เดียวกับที่เราเคยศึกษา อย่างเช่น วี สาม เนี่ยตกมาที่จุดที่สาม ซึ่งมันระดับเดียวกับจุดที่หนึ่งเนี่ย อัตราเร็วหรือขนาดของความเร็วจะเท่ากัน แต่ทิศทางจะตรงกันข้าม โอเคไหมครับ อืม โอเค ตอบพี่หน่อย เอส สาม วัดยังไง การกระจัดที่จุดที่สาม คือเอา เอส หนึ่ง คือ เอ่อ เอา โอเคนะ เอส หนึ่ง ก็อย่างที่บอกมันเป็นการกระจัด เพราะฉะนั้นพี่บอกเลยแล้วกันเพื่อไม่ให้งง ถึงแม้มันกลับตกกลับลงมา แต่เวลาเราวัดการกระจัด เราก็วัดขึ้นไปที่ไปจากจุด ไปจากจุดเริ่มต้นเสมอ เห็นไหมเพราะฉะนั้น เอส สาม แม้มันจะตกกลับกลับตกลงมา แต่เราก็ต้องวัดจากจุดเริ่มต้น เพราะฉะนั้น เอส สาม ก็จะวัดขึ้นเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นอะไรครับ เอส สาม เอส สาม จะเท่ากับ เอส หนึ่ง เลย โอเคนะ วัดวัดในทิศทางเดียวกันเลย ขนาดเท่ากันด้วย เพราะวัดจากจุดเริ่มต้น โอเคนะ เราจะไม่เอา เอส หนึ่ง บวก เอส สอง แล้วก็บวกทิศทางตรงนี้นะ แล้วแล้วก็บวกระยะทางตรงนี้นะ เพราะว่าเพราะถ้าเราบวกไปเนี่ย มันคืออะไรครับ มันคือระยะทาง มันไม่ใช่การกระจัด เพราะฉะนั้น เอส สาม ไม่ใช่เส้นนี้ แต่ เอส สาม คือแค่ขึ้นไปจากจุดเริ่มต้นไปถึงจุด สิ้นสุดที่เราคิด เพราะว่า S คือการกระจัดนับจากจุดเริ่มต้นแค่นั้นเสมอ โอเคไหมครับ อืม คราวนี้ อ่า พอมันตกมาปุ๊บ ถึงจุดเดิม จุดที่สี่ อ่า จุดที่สี่ จุดที่สี่เนี่ย มันกลับมาที่เดิม โอเคนะ กลับมาที่เดิม กลับมาที่เดิม เอาเหมือนของเดิม เหมือนกลับมาที่จุดที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กลับมาจุดที่เริ่มต้นอ่ะ กลับมาที่เดียวกัน แปลว่าอะไร แปลว่า v ที่จุดที่สี่เนี่ย ขนาดของ v ที่จุดที่สี่ จะเท่ากับขนาดของ u จริงไหม เพราะว่าอย่าง อย่างที่บอกเหมือนกับก้อนนี้ก็คือ ก็คือพอกลับตกมาที่ระดับเดียวกัน ขนาดของความเร็วจะเท่ากัน เพราะฉะนั้น v ที่จุด เอ่อ v ที่จุดที่สี่เนี่ย ไม่ใช่ v ที่จุดที่หนึ่ง v ที่จุดที่สี่เนี่ย ขนาดของความเร็วจะเท่ากับขนาดของความเร็วต้น เพราะว่ามันตกมาที่ระดับเดียวกัน เหมือนจุดที่สาม โอเคไหมครับ แต่ตกมาที่เดิมแปลว่าอะไร แปลว่า การกระจัดที่จุดที่สี่แปลเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นข้อไหนบอกว่าตกกลับมาที่เดิม การกระจัดเท่ากับศูนย์ได้เลย โอเคนะครับ อืม ขนาด v ก็เท่ากับขนาดของ u เนี่ยนะครับผม แต่ v เนี่ยติดลบนะ u เนี่ยขึ้นมันเป็นบวก โอเคนะ เวลาเอาไปคิด โอเคนะครับ อืม S U V A เหมือนเดิมทุกเคส ไม่ว่าจุดไหน A เท่าเดิมคือลบหมดถ้าตรงข้ามนะครับ โอเค คราวนี้สมมุติเราโยนขึ้นไปใช่ไหม แล้วมันกลับมาที่เดิม สมมุติเรายืนอยู่บนหน้าผา เวลาโยนขึ้นไปแล้วมันกลับไปที่เดิม มันก็จะ มันก็จะไม่หยุดใช่ไหม เพราะว่ามันจะตกหน้าผาไปอีก โอเคนะ มันก็จะอาจจะเลยลงไปอีก เพราะว่าจุดที่โยนมันสูงกว่าพื้น โอเคนะ มันก็จะตกลงไปอีก ตกลงไปต่อ โอเคนะ จุดนี้พี่ให้เรียกว่าจุดที่ห้าแล้วกัน โอเคนะ จุดที่ห้าเนี่ย ก็มันก็จะมีความเร็วเท่ากับ v เท่ากับ เอ่อ วี ห้า เนาะ ซึ่ง วี ห้า นี่เป็นไงคิดทิศลง มันจะติดลบอยู่แล้ว แน่นอน โอเคไหม โอเค A ก็เหมือนเดิม โอเคไหม แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมก็คืออะไรครับ การกระจัด การกระจัดวัดจากจุดเริ่มต้นมาตรงนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้น เอส ห้า จะเป็นอย่างนี้ ซึ่ง เอส ห้า ต้องติดลบ เพราะมันชิดลง ชี้ลงมา โอเคไหม และที่สำคัญ เอส ห้า เหมือนเดิม มันเป็นการกระจัดต้องวัดจากจุดเริ่มต้นมาถึงจุดที่เราสนใจนะ ซึ่ง เอส ห้า ไม่ใช่ระยะทางที่รวมมาจากข้างบนนะ โอเคนะ เพราะว่ามันเป็นการกระจัด โอเคนะ โอเค เพราะฉะนี้ถึงตรงนี้แล้วใครสงสัยไหม การโยนขึ้น การโยนวัตถุขึ้นไปมันจะมีอยู่ประมาณ ห้า เหตุการณ์ ที่เราสามารถศึกษาได้ เห็นไหม มีใครสงสัยไหม มีใครสงสัยอะไรไหม
ไม่ครับ
ไม่นะ โอเค เพราะฉะนั้นไม่ต้องจำภาพนี้ แต่พอเข้าใจไปทีละจุด ทีละจุดตามที่พี่บอก โอเคไหม อ่ะ นอกจากการโยนวัตถุขึ้นไป มันก็จะมีการอะไรครับ การปล่อยเวลาเวลาเขาเรียกว่าเวลาเวลาโจทย์บอกว่าปล่อย หลุดเนี่ยหลุดมือ ร่วงเนี้ยอ่าปล่อยหลุดร่วงอ่าก็คืออะไรครับคือมีของแล้วอยู่ดีอ่ะ ของก็ปล่อยถูกปล่อยลงมาการปล่อยเนี่ย ความเร็วต้น เท่ากับศูนย์โอเคนะปล่อยหลุดร่วงความเร็วต้นเท่ากับศูนย์ เราไม่ได้โยนขึ้นไปเราแค่ปล่อยนึกถึงว่าเรายืนอยู่บนระเบียงแล้วเราก็ ปล่อยของลงมา โอเคนะ โอเคเพราะฉะนั้น u เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้น u เท่ากับศูนย์พี่ให้ u นั้นน่ะมีทิศทางลงจริงๆ u เท่ากับศูนย์มันก็ไม่มีทิศทางอยู่แล้วมันจะลงตลอดเพราะฉะนั้นในเคสเนี้ย เราคิด a หรือ g เนี่ย เป็นบวกได้โอเคไหม เพราะว่า u เท่ากับศูนย์เราก็ให้มันเป็นทิศทางลงซะเลยโอเคไหม s ที่วัดลงมาก็บวกตลอด โอเคนะอืมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเคสไม่ไม่ไม่โยนขึ้นไปทุกอย่างจะเป็นบวกตลอด เพื่อการคิดเลขง่ายขึ้นโอเคนะ โอเค เราจะมีอีกเคสหนึ่ง เคสการ ขว้าง ลงเมื่อกี้เมื่อกี้ขว้างขึ้นอันนี้ขว้างลง ขว้างลงมันก็เป็นแบบนี้แหละแต่ u อ่ะไม่เท่ากับศูนย์โอเคไหม ไม่เท่ากับศูนย์ แต่ u มันก็เป็นทิศลงเพราะฉะนั้นบวกทิศลงคือทิศบวก a หรือ g ก็คือบวกโอเคไหม s ก็จะวัดเป็นบวกหมดเพราะฉะนั้นเห็นไหมถ้าทิศ u เป็นทิศลง ทิศ a มันก็ลงอยู่แล้วเพราะมันเป็นทิศเดียวกันก็ให้มันเป็นบวกเหมือนกันเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นอะไรครับเพราะฉะนั้นเราก็ keep concept เดิมว่าทิศทางของ u หรือความเร็วต้นเป็นบวก อะไรตามอะไรเป็นทิศทางเดียวกับ u ก็เป็นบวกหมดเลยโอเคนะครับ อืม โอเคเพราะฉะนั้นหมดแล้วการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งโอเคนะ อืม การเคลื่อนที่ในแนวดิ่งมีแค่หน้านี้หน้าเดียวแล้วก็สูตรก็ใช้สี่สูตร เหมือนเดิมโอเคนะโอเคคราวนี้มันก็จะมีโจทย์พวก แนวหลายๆแบบอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราก็จะก็จะทำไปแต่ เราเอาแนว basic ก่อนซึ่ง ชีตหนึ่งอันเนี้ย cover แนว basic ไว้เกือบหมดแล้วโอเคนะพอเราทำอันนี้หมดมันจะมีค่าบางข้อที่แบบซ้ำหรือง่ายแล้วก็ไปทำเองได้นะ